สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ พบกันที่ EP ที่ 4 เลยค่ะ ในหัวข้อที่บอกว่า LPF คืออะไรนะคะ หลายๆคนคงสงสัยใช่ไหมคะว่า LPF คืออะไรเนาะใช่ไหมคะ เห็นแต่ในที่เขาโพสต์กันหรือว่าเห็นตามโฆษณาต่างๆ ที่เพื่อนชาวสมาชิกอินดีมเขาได้โพสต์ตามหน้า Facebook กันต่างๆ ใช่ไหมคะ ก็ LPF นะคะเป็นบริษัท อินดีมโฮลดิ้งที่คุณก้องแยกออกไปจากบริษัทอินดีมนะคะ เพื่อจะนำธุรกิจของเราไปร่วมลงทุนกับ ธุรกิจ 5 ธุรกิจที่น่าสนใจนะคะ ได้แก่ธุรกิจที่ 1 นะคะก็คือเอามาร่วมลงทุนกับบริษัทอินดีมกรุ๊ปของเราเนี่ยแหละค่ะ ในแพลตฟอร์มของถูกดีนะคะ แล้วก็ 2 เอามาร่วมลงทุนในคริปโตเคอเรนซีหรือว่าสกุลเงินต่างๆนะคะ พี่ๆคงเคยได้ยินมาบ้างแล้วใช่ไหมคะ เกี่ยวกับคริปโตหรือว่าสกุลเงินบิตคอยน์ต่างๆ ใช่ไหมคะ แล้วก็ 3 ก็คือจะนำมาร่วมลงทุนใน การแพทย์สมัยใหม่นะคะ อย่างเช่นการนอนกรนอย่างเงี้ยค่ะ การรักษาการนอนกรนที่ไม่ต้องเข้าไปรักษาตามโรงพยาบาลแล้วนะคะ แต่เราสามารถเข้าไปรักษาตามโรงแรมต่างๆ โรงแรม 5 ดาว 4 ดาวต่างๆนะคะทำให้การรักษาสะดวกสบายมากขึ้นนะคะ แล้วก็ธุรกิจที่ 4 นะคะ ก็คือนำไปร่วมลงทุนในธุรกิจของผู้สูงอายุ พี่ๆคงรู้แล้วใช่ไหมคะว่าตอนนี้คนเราอายุยืนมากขึ้นนะคะ ผู้สูงอายุ ในบ้านเราก็มากขึ้นเนาะ คุณก้องก็เลยเล็งเห็นนะคะว่าการนำไปร่วมลงทุนเกี่ยวกับผู้สูงอายุอะค่ะ มันจะต้องได้ผลดีแน่นอนนะคะ แล้วก็ธุรกิจที่ 5 ก็คือนำไปร่วมลงทุนกับธุรกิจกัญชงกัญชานะคะ พี่ๆคงได้ยินมาแล้วนะคะว่าธุรกิจกัญชาของเราอะค่ะ มันกำลังจะเติบโตนะคะ แล้วก็กัญชาที่เมืองไทยนะคะ เป็นกัญชาที่มีคุณภาพติดอันดับโลกเลยนะคะนี่แหละค่ะ เป็นธุรกิจทั้ง 5 ธุรกิจที่คุณก้องนำไปลงทุนนะคะ แล้วก็อยากให้ชาวอินดีมหรือว่าสมาชิกที่สนใจอยากจะเพื่อให้สมาชิกที่สนใจนะคะ ได้มีส่วนร่วม สรุปง่ายๆนะคะ LPF ก็คือแพ็กเกจหนึ่งของบริษัท Indeem Holding ที่คุณก้องแยกตัวออกไปนะคะ เพื่อให้สมาชิกชาวอินดีมหรือว่าสมาชิกใหม่ที่สนใจอยากมีส่วนร่วมในธุรกิจ 5 ธุรกิจที่คุณก้องนำไปร่วมลงทุนนะคะ ก็เป็นธุรกิจที่ในอนาคตนะคะ มีชื่อเต็มๆว่า L Premium Future นะคะ เป็นธุรกิจอนาคตที่น่าสนใจแล้วก็น่าร่วมลงทุนนะคะ เหมือนที่เจี๊ยบได้กล่าวมาทั้งหมด 5 ธุรกิจที่เจี๊ยบได้กล่าวมาเมื่อกี้นะคะ แล้วก็โปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้นะคะ ก็อยู่ที่ 15,900 บาทนะคะ พี่ๆจะได้รับ 1,000 point แล้วก็ 200 หุ้นฟรีๆไปเลยนะคะ หุ้นตรงนี้เป็นหุ้นที่แจกฟรีนะคะ ในอนาคตไม่แน่นะคะ ถ้าหุ้นตัวนี้มีราคาขึ้นมา พี่ๆก็จะได้รับใบหุ้นไปเลยนะคะ ได้เป็นใบหุ้นไปเลย แล้วก็สามารถนำไปซื้อขายในตลาดหุ้นได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถนำ point คะแนนที่ได้รับไปอะค่ะ ไปซื้อขายหุ้นในอนาคตได้อีกด้วยนะคะนั่นแหละค่ะ มันเป็นข้อดีสำหรับการทำธุรกิจในอนาคตนะคะ แล้วก็ ผู้แนะนำพี่ๆนะคะ สามารถได้รับรายได้ ค่าแนะนำอีก 4,000 บาทไปเลย แล้วก็มีอีกชุดหนึ่งนะคะ อยู่ที่ราคา 39,000 บาท พี่ๆสามารถรับ point นะคะ ไปที่ 3,000 point เลย แต่จะได้หุ้นแค่ 100 หุ้นนะคะ อันนี้เป็นชุดราคาเต็มของ LPF เลยนะคะ อยู่ที่กำลังทรัพย์กำลังเงินในกระเป๋าของพี่ๆได้เลยนะคะ อยากได้ point เยอะเพื่อไปซื้อหุ้นในอนาคตก็ซื้อในชุด 39,000 บาทนะคะ อยากได้โปรโมชั่นของเดือนพฤษภารับ 1,000 point แต่ 200 หุ้นก็เลือกรับได้ตามสะดวกเลยนะคะ เนี่ยนะคะก็เป็นข้อสรุปทั้งหมดของ LPF นะคะ ใครสนใจทักหาคนที่ส่งคลิปวิดีโอนี้ให้กับพี่ๆ หรือว่าทักมาหาเจี๊ยบได้ตรงเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ